อ่ามาครับวันนี้เรามาอยู่กับ ISUZU หนึ่งจุดห้า ตันนะผมรหัสอะไรครับโย
CPCD หนึ่งห้า ดับเบิลยู เอส หนึ่ง เอช ครับผม M สามร้อย ครับผม
CPCD หนึ่งห้า ดับเบิลยู เอส หนึ่ง เอช M สามร้อยเครื่อง
ใช่ครับ
C สองสี่ศูนย์เครื่องรุ่นนิยมเลย
ครับผม
อ่าเดี๋ยวผมจดก่อนนะ เครื่องตัวนี้นะผมโดยปกติแล้วอ่ะผมอ่ะจะสั่งใส่เครื่องจีนมาเพราะว่าลูกค้าอ่าเอาสต็อกพวกตัวเล็กๆอ่ะชอบใช้เครื่องของเชิงชายหรือเครื่องของ Heli นั่นเองแต่ตอนนี้เรามีมาแล้วนะครับผมมีเครื่อง Isuzu เลยเป็นตัว C สองสี่ศูนย์นะครับผมแน่นๆอย่างนี้เลยเสียงนี่ นุ่มมาก
นุ่มมาก
เนาะ ใช้ดีเซลด้วยนะครับผมลูกค้าไม่ต้องห่วงเรื่องอ่าความทนทานเลยนะครับผมจะใช้ตัวนี้จบจริงแต่ข้อเสียของมันคือ พอลูกค้าใช้ตัวเล็กๆเนี่ยส่วนใหญ่จะไปใช้กับโกดังที่ปิดเพราะโกดังปิดบางทีเหม็น
ใช่ครับ
ดีเซลมันเหม็นนะครับใช้ไม่ได้ต้องกระโดดเป็นไฟฟ้าเป็นแอล
ไฟฟ้า
พี จี
ใช่ครับ
อะไรพวกนั้นน่ะผมแนะนำว่ามันจะดีกว่าเยอะเลยนะครับแล้วก็สังเกตได้ว่าเจ้าตัวอ่า สองจุดห้า ตันกับตัว หนึ่งจุดห้า ตันก็จะเล็กต่างกันตัว
ครับ
ล้อล้อหลังต่างกันเลยครับอันนั้นมันไซส์ หกจุดศูนย์ศูนย์ขีดเก้า อันนี้ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ขีดแปด
ครับ
ล้อหน้า หกจุดห้าศูนย์ขีดสิบ อ่านั้นมัน เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ขีดหนึ่งสอง ก็คือสรุปว่าล้อยางก็ต่างกันนะครับผมก็ทำให้เล็กกระทัดรัด
ครับ
เนาะแล้วใส่เครื่อง Isuzu แบรนด์ญี่ปุ่นลงมาให้ด้วยก็จะทนทานมากนะฮะ ลองขับหมุนหมุนวนๆแล้วยกขึ้นเลย
ได้ครับ
อ่ายังไงนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมทางเรา Multi-X มีทั้งหมดอยู่สองสาขานะครับผมสาขาที่หนึ่งกรุงเทพและปริมณฑลนะครับผมที่สมาคมชาวปากใต้นะก็ตรงนั้นจะเป็นรถเล็กนะครับรถเล็กหมายถึงรถแมนนวลรถสแต็กเกอร์รถไฟฟ้านะครับผมแต่ถ้ามาที่ สมุทรปราการบางนาตราดกมสิบแปดก็จะติดริมถนนใหญ่เลยนะครับผมตรงนี้นี่เองแหละครับจะมีทั้งโฟล์คลิฟต์มีทั้งมือสองมีทุกอย่างนะผมจะอยู่ตรงนี้เลยแล้วลูกค้าก็สามารถที่จะอ่าเขาเรียกอะไรนะ ทดลองสินค้าได้หมดเลยเพราะมันพื้นที่กว้างใหญ่มากจะเทียบลิเธียมจะเทียบอะไรก็ได้หมดเลยนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมผมอยากให้ลูกค้าโทรหาพวกเรานิดนึงว่าสิ่งที่ลูกค้าต้องการนั้นอยู่ที่สาขาไหนจะได้ไม่เสียเวลาครับบางทีรถมันติดด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ